สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChanonPodcast ครับ ประเด็นเรื่องการเจรจาสันติภาพในยูเครนเนี่ยกลับมาร้อนแรงอีกครั้งนะครับ แต่พอไปดูท่าทีของทั้งสองฝ่ายจริง ๆ แล้ว เหมือนจะยิ่งห่างไกลกันไปอีก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับว่าทำไมการเจรจามันถึงยังไม่เกิดขึ้น แล้วที่สำคัญเลยคือ สมรภูมิที่โพครอฟสค์นอฟสค์ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเป็นตัวกำหนดเงื่อนไขบนโต๊ะเจรจาได้ยังไง โดยข้อมูลหลักๆ เราจะอ้างอิงจากรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ
ใช่ค่ะ เพราะสิ่งที่น่าสนใจมากตอนนี้ก็คือท่าทีทางการทูตกับการเคลื่อนไหวในสนามรบของทั้งสองฝ่ายมันแบบว่าผูกติดกันอย่างแยกไม่ออกเลย ทุกการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะที่โพครอฟสค์มีนัยยะทางการเมืองซ่อนอยู่ทั้งหมดเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากฝั่งมอสโกกันก่อนเลยดีกว่าครับ ในรายงานชิ้นนี้มีคำประกาศจากเครมลินที่ทั้งแข็งกร้าวแล้วก็ดูมั่นใจมากๆ เขาบอกว่าไม่ช้าก็เร็วยูเครนจะต้องเข้ามาเจรจา แล้วก็ยังทำนายอีกนะครับว่าจุดยืนในการเจรจาของเคียฟจะแย่ลงทุกวัน คือมันเป็นแค่คำขู่หรือว่าเขามั่นใจมาจากอะไรกันแน่ครับ
ความมั่นใจนี้มีที่มาที่ไปที่จับต้องได้นะคะ ถ้าเราดูช่วงเวลาที่แถลงการนี้ออกมาเนี่ย จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกับที่กองทัพรัสเซียกำลัง ระดมสรรพกำลังทั้งหมด เพื่อบุกโจมตีเมืองโพครอฟสค์อย่างหนักหน่วงเลย
อ๋อ จังหวะมันพอดีกัน
พอดีกันเลยค่ะ เมืองนี้คือชุมทางรถไฟ เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่สำคัญมากๆในแคว้นโดเนสก์ การยึดโพครอฟส์ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหารนะคะ แต่มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพยูเครนในภูมิภาคดอนบาส แล้วที่สำคัญเลยคือ มันจะเปิดประตูให้รัสเซียรุกคืบต่อไปได้อีก นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ค้ำยันความมั่นใจของเครมลินอยู่
เข้าใจแล้วครับ มันคือยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า coercive diplomacy หรือการทูตเชิงบีบบังคับ
ใช่เลยค่ะ
คือใช้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อสร้างความจริงใหม่ในสนามรบ แล้วก็เอาความจริงอันนั้นมาเป็นข้อได้เปรียบ เพื่อกดดันอีกฝ่ายบนโต๊ะเจรจา
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับกำลังบอกยูเครนไกลๆว่า รีบมาคุยซะตอนนี้ก่อนที่สถานการณ์ของคุณจะแย่ไปกว่านี้ แล้วเงื่อนไขที่คุณจะได้ก็จะแย่ลงไปอีก
ใช่เลยค่ะ มันคือการพยายามเขียนบทสรุปของสงครามด้วยกระสุนปืนใหญ่ ก่อนที่จะใช้ปากกาบนโต๊ะเจรจาด้วยซ้ำ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยรัสเซียก็เดินเกมการเมืองคู่ขนานไปด้วย โดยการสร้างเขาเรียกว่า narrative หรือเรื่องเล่า
อืม
ที่ว่ายูเครนเป็นฝ่ายปฏิเสธการเจรจาสันติภาพมาโดยตลอด ซึ่งอันนี้ก็คือความพยายามจะชิงความชอบธรรมในเวทีระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ
อ๋อ คือพยายามจะบอกชาวโลกว่ารัสเซียพร้อมจะคุยนะ แต่เป็นยูเครนเองที่ไม่ยอม
ถูกต้องค่ะ
การสร้าง narrative แบบนี้มันส่งผลสองทางเลยนะครับ ทั้งต่อคนในประเทศตัวเองให้เห็นว่ารัฐบาลพยายามหาทางยุติสงครามแล้ว แล้วก็ส่งผลต่อนานาชาติด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะประเทศที่อาจจะเริ่มอ่อนล้ากับการสนับสนุนยูเครน ว่าปัญหานี้มันยืดเยื้อเพราะความดื้อรั้นของเคียฟเอง เป็นเกมที่ซับซ้อนมาก
ซับซ้อนมากค่ะ เพราะทุกคำพูดทุกการกระทำถูกออกแบบมาเพื่อสร้างแรงกดดันสูงสุดให้กับยูเครนทั้งในและนอกประเทศเลย
พอเจอแรงกดดันมหาศาลขนาดเนี้ยทั้งจากในสนามรบแล้วก็เกมการเมืองแล้ว ท่าทีตอบสนองจากฝั่งเคียฟเป็นยังไงบ้างครับ เขาเริ่มลังเลบ้างไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ท่าทีจากเคียฟยังคงชัดเจนแล้วก็แข็งกร้าวอย่างถึงที่สุดเลย คือยูเครนยืนยันหนักแน่นว่า เงื่อนไขที่มอสโกเสนอมานั้น ไม่สามารถยอมรับได้อย่างเด็ดขาด ใช้คำที่แบบว่าไม่มีช่องว่างให้ตีความไปทางอื่นได้เลยค่ะ
คำว่าไม่สามารถยอมรับได้อย่างเด็ดขาดเนี่ยมันรุนแรงมากนะครับ ในรายงานได้ขยายความไหมครับว่า อะไรคือเส้นแดงที่ยูเครนข้ามไปไม่ได้เลยถึงขนาดยอมสู้ต่อดีกว่า
รายงานไม่ได้ลงรายละเอียดเงื่อนไขเป็นข้อๆนะคะ แต่จับใจความสำคัญจากคำที่ทางการยูเครนใช้ ซึ่งเป็นคำที่ทรงพลังมาก นั่นคือ การยอมรับเงื่อนไขของรัสเซียเทียบเท่ากับการยอมจำนน หรือ capitulation
อืม ยอมจำนน
ใช่ค่ะ คำนี้มันไม่ใช่แค่การบอกว่าไม่เห็นด้วย แต่มันคือการบอกว่าสิ่งที่รัสเซียเรียกร้องไม่ใช่การประนีประนอมเพื่อสันติภาพ แต่คือการบีบบังคับให้ยูเครนยอมแพ้สงครามโดยสมบูรณ์
คำว่ายอมจำนนนี่ต้องขยายความกันหน่อยนะครับ ในบริบทนี้มันหมายถึงอะไรที่ลึกไปกว่าแค่การวางอาวุธหรือเปล่าครับ
ลึกกว่ามากค่ะ เพราะเงื่อนไขที่รัสเซียมักจะพูดถึงอยู่เสมอคือ การที่ยูเครนต้องยอมรับความจริงใหม่ หรือ new realities
New realities.
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นเหมือนรหัสที่หมายถึงการที่ยูเครนต้องยอมรับอย่างเป็นทางการว่าดินแดนที่รัสเซียยึดครองไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไครเมียตั้งแต่ปี 2014 หรือว่าดินแดนอื่น ๆ ใน 4 แคว้นทางตะวันออกและใต้ ว่าเป็นของรัสเซียโดยสมบูรณ์
อ๋อ เข้าใจแล้วครับสำหรับยูเครนการยอมรับสิ่งนี้มันก็คือการฉีกรัฐธรรมนูญของตัวเองทิ้งเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือการสละอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดน ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานที่สุดของการเป็นรัฐชาติเลย
ถูกต้องค่ะ
มันจึงไม่ใช่การเจรจา แต่เป็นการบังคับให้ยอมรับความพ่ายแพ้ และถูกแบ่งแยกดินแดน
ใช่ค่ะ มันขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็กฎบัตรสหประชาชาติอย่างร้ายแรงเลย ถ้าหากยูเครนยอมรับเนี่ย นั่นหมายความว่าโลกกำลังจะเข้าสู่ยุคที่ประเทศที่แข็งแรงกว่า สามารถใช้กำลังยึดดินแดนเพื่อนบ้าน แล้วบังคับให้ยอมรับได้
ซึ่งมันจะเป็นบรรทัดฐานที่อันตรายมาก
อันตรายอย่างยิ่งสำหรับความมั่นคงของโลกเลยค่ะ ดังนั้นสำหรับเคียฟนี่คือจุดที่ไม่มีวันยอมถอยได้ มันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของประเทศในฐานะรัฐเอกราชค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วก็เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าทำไมสถานการณ์ทางการทูตมันถึงได้ติดตายหรือเป็น stalemate อย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
เพราะจุดยืนของทั้งสองฝ่ายมันอยู่บนระนาบที่ไม่มีทางมาบรรจบกันได้เลย ฝั่งหนึ่งต้องการให้ยอมรับการเสียดินแดนเป็นเงื่อนไขเริ่มต้น อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าการยอมรับเรื่องนั้นคือการยอมจำนน ซึ่งเป็นไปไม่ได้
และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำให้ทุกสายตาต้องจับจ้องไปที่สมรภูมิโพครอฟสกอฟ เพราะเมื่อการทูตมันไปต่อไม่ได้ ผลลัพธ์ในสนามรบจะกลายเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง
ครับ
โพครอฟสกีจึงไม่ใช่ที่การรบเพื่อชิงพื้นที่อีกต่อไป แต่มันคือตัวชี้วัดหรือบารอมิเตอร์ ที่จะกำหนดทิศทางของสงครามและการเจรจาในอนาคตเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาวิเคราะห์สถานการณ์ที่เป็นไปได้กันหน่อยไหมครับ สมมุติว่ารัสเซียสามารถยึดโพครอฟสกี้ได้สำเร็จจริง ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา
ถ้าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงนะคะคำทำนายของเครมลินที่ว่าจุดยืนของเคียฟจะแย่ลงทุกวัน ก็จะกลายเป็นความจริงขึ้นมาทันทีเลย
อืม
มันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนมหาศาล ไม่ใช่แค่กับขวัญและกำลังใจของยูเครน แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อพันธมิตรตะวันตกด้วย อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่า ควรจะสนับสนุนยูเครนต่อไปในระดับเดิมไหม หรือควรจะกดดันให้ยูเครนยอมเจรจาบนเงื่อนไขที่เสียเปรียบมากขึ้น เพื่อจำกัดความเสียหาย คือมันจะเปลี่ยนสมการอำนาจอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
แต่ในทางกลับกันล่ะครับ ถ้าหากยูเครนสามารถต้านทานการบุกครั้งใหญ่นี้ไว้ได้ล่ะ
ถ้าทำได้สำเร็จโอ้โห มันก็จะกลายเป็นเครื่องยืนยันความถูกต้องในจุดยืนของเคียฟทันทีเลยค่ะ
ครับ
ว่าการต่อสู้ต่อไปยังมีความหวัง และการยอมจำนนไม่ใช่ทางเลือกเดียวที่มี มันจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับท่าทีที่ไม่ยอมประนีประนอมเรื่องดินแดนให้หนักแน่นยิ่งขึ้นไปอีก และอาจจะทำให้พันธมิตรตะวันตก รู้สึกมั่นใจในการส่งมอบความช่วยเหลือระยะยาวมากขึ้นด้วย ดังนั้นผลลัพธ์ที่โปครอกสกี้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ อาจจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของสงครามในระยะต่อไปได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าโต๊ะเจรจาที่แท้จริงในตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเจนีวาหรืออิสตันบูล
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่อยู่กลางสมรภูมิรบที่โปครอฟสกี้นี่เอง เอาละครับ จากการที่เราเจาะลึกรายงานชิ้นนี้กันมา ผมคิดว่าเราพอจะสรุปประเด็นสำคัญๆที่สะท้อนสถานการณ์ปัจจุบันได้ชัดเจนเลย
เชิญเลยค่ะ
ประเด็นแรกนะครับคือคำประกาศของเครมลินเนี่ยไม่ใช่แค่การพูดลอยๆ แต่เป็นการส่งสัญญาณที่เชื่อมโยงโดยตรง กับความพยายามสร้างความได้เปรียบทางทหารที่โปรครอฟสกา 2คือการที่รัสเซียพยายามสร้างเรื่องเล่าว่ายูเครนเป็นฝ่ายผิดที่ไม่ยอมเจรจา เพื่อลดทอนความชอบธรรมของเคียฟในสายตานานาชาติ 3. จุดยืนที่แข็งกร้าวของยูเครนที่มองว่าเงื่อนไขของรัสเซียคือการบังคับให้ยอมจำนน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด และสุดท้ายก็คือ ความขัดแย้งในหลักการพื้นฐานที่สุด เรื่องอธิปไตยและดินแดน ซึ่งเป็นกำแพงที่ทำให้การเจรจาที่แท้จริง ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย
เป็นการสรุปที่ครอบคลุมและเห็นภาพความขัดแย้งที่หยั่งรากลึกมากค่ะ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด และอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองกันต่อไปอย่างใกล้ชิด
คำถามที่ว่าอะไรครับ
คำถามที่ว่าในเมื่อจุดยืนของทั้งสองฝ่าย มันอยู่กันคนละขั้วแบบนี้ อะไรคือปัจจัยเปลี่ยนเกมหรือ game changer ที่จะสามารถทลายทางตันนี้ลงได้
อืม
มันจะต้องเป็นความเปลี่ยนแปลงในสนามรบแบบ เด็ดขาดชนิดที่ฝ่ายหนึ่งได้เปรียบอย่างสิ้นเชิง จนอีกฝ่ายไม่มีทางเลือกอื่น หรือเปล่า หรือจะเป็นแรงกดดันจากนานาชาติที่เข้มข้นขึ้น โดยเฉพาะจากจีนหรือกลุ่ม Global South หรือสุดท้ายแล้ว มันอาจจะเป็นปัจจัยภายในของแต่ละประเทศเอง ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าจากสงคราม หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญ ที่อาจจะนำไปสู่การทบทวนจุดยืนเดิมได้ ปัจจัยพวกนี้แหละค่ะ คือตัวแปรที่เรายังไม่รู้คำตอบ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้คิด และทำให้เราต้องติดตามสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้กันต่อไปอย่างไม่กระพริบตาจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามการพูดคุยวิเคราะห์ของเรา ถ้าหากชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง ChanonPodcast ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ